ในการที่เราจะติดตั้งไม้พื้นนะครับให้สวยงามนะครับรวดเร็วเนียบเป็นที่ถูกใจของลูกค้านั้น เราจะมีวิธีการอย่างไรบ้าง และช่างต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง รวมทั้งวัสดุนะครับที่จะนำมาใช้งานมีอะไรบ้าง วันนี้นะครับ Thaiwatsadu Channel เราเทคนิคงานก่อสร้างมีคำตอบให้ครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ วัสดุที่จะนำมาปูพื้นไม้ภายนอกนั้น ก็จะมีอยู่ 3 ชิ้นด้วยกันนะครับ มี1นะครับเป็นกระเบื้องเซรามิกลายไม้นะครับ ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นไม้ WPC ส่วนที่ 3 ก็จะเป็นไม้ไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับหรือที่เราเรียกติดปากว่าไม้พื้นเฌอร่านั่นเองครับโดยข้อแตกต่างของวัสดุหลักๆ ทั้ง 3 ตัวนะครับก็อย่างเช่น กระเบื้องเซรามิกลายไม้นะครับก็จะมีราคาที่ย่อมเยานะครับเหมาะกับการปูบนพื้นปูนซีเมนต์เท่านั้น และก็จะมีความยาวที่ขนาดประมาณสัก1 เมตรนะครับเมื่อปูมาแล้วเนี่ยก็จะไม่สวยงาม ไม่เหมือนไม้จริงนะครับส่วนข้อที่2นะครับจะเป็นไม้ WPC นะครับซึ่งมีส่วนผสมของผงไม้และเม็ดพลาสติกนะครับไม้ WPC จะทนต่อความชื้นได้ดีนะครับแต่จะไม่ทนต่อแสงแดดนะครับเมื่อนำไปปูพื้นใช้งานสักระยะหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเกิดการแตกหักได้ง่ายนะครับสำหรับตัวที่3นะครับก็คือวัสดุไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับวัสดุตัวนี้มีส่วนผสมของเนื้อซีเมนต์นะครับซึ่งให้ความแข็งแรงนะครับ แล้วก็อีกส่วนนึงก็คือเนื้อเยื่อไม้บริสุทธิ์นะครับที่ให้ความยืดหยุ่นได้ดีนะครับสามารถรับแรงกระแทกได้ดีนะครับแข็งแรงนะครับสามารถไปติดบนโครงตรงได้ และก็ทนทุกสภาวะอากาศครับ สำหรับไม้พื้นในท้องตลาดนั้นนะครับตามที่ทุกท่านได้ทราบกันดีว่ามีอยู่หลากหลายแบรนด์นะครับซึ่งแต่ละกรรมวิธีในการผลิตนั้นก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งการผลิตก็จะมีอยู่2แบบนะครับแบบแรกเขาเรียกว่าแบบการอบด้วยเทคโนโลยีออโตเคลฟนะครับซึ่งแบบนี้นะครับจะทำให้เนื้อไม้มีความแข็งแรงนะครับทนทานสามารถทนได้ต่อทุกสภาวะอากาศครับเมื่อนำไปติดตั้งจะต้องอาศัยระยะตรงที่เยอะขึ้นเพื่อให้ไปรองรับไม้ส่วนที่2ถัดมาก็คือการที่ไม่ผ่าน การอบจากออโตเคลฟนะครับซึ่งเนื้อชนิดนี้นะครับจะมีความอ่อนนุ่มกว่านะครับเมื่อนำไปใช้งานก็จะมีระยะตรงที่แคบกว่านะครับวันนี้นะครับเราจึงเลือกไม้พื้นเฌอร่ารุ่นคัลเลอร์ทรูนะครับมาสาธิตวิธีการติดตั้งให้ท่านผู้ชมได้รับทราบไม้พื้นเฌอร่ารุ่นคัลเลอร์ทรูนะครับถูกผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยีออโตเคลฟนะครับซึ่งมีการผสมสีเข้าไปในเนื้อจึงทำให้เนื้อไม้เฌอร่าคัลเลอร์ทรูเนี่ยมีสีที่สวยนะครับลึกลงไปในเนื้อไม้และเป็นลายแรกและลายเดียวในประเทศไทยนะครับที่สามารถผลิตไม้คัลเลอร์ทรูตัวนี้ได้นอกจากนี้นะครับไม้พื้นเฌอร่ายังมีเนื้อเหนียวแข็งแรงสามารถติดตั้งได้บนระยะตรงที่ 40 เซนติเมตรและมีให้เลือกกว่า 4 สีซึ่งเป็นสีสำเร็จจากโรงงานนะครับ ส่วนสำหรับอุปกรณ์การติดตั้งนะครับก็จะมีนะครับสกรูนะครับเฌอร่าฟิก W45 นะครับนี่หนึ่งตัวสำหรับตรงเหล็กนะครับถ้าเป็นตรงไม้นะครับก็ใช้สกรูฟิก T45 เช่นกันครับส่วนตัวที่2นะครับถัดมาก็คือตัว primer นะครับ super primer ไว้สำหรับทาหัวไม้เวลาตัดส่วนตัวที่3นะครับเป็นสีเก็บงานนะครับ และตัวที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวที่4นะครับเป็นตัวเฌอร่าปลั๊กนะครับทั้งหมดเนี่ยจะมีให้เลือกกว่า4สีนะครับตามสีไม้จริงเมื่อท่านนำไปติดตั้งแล้วนะครับก็จะได้ออกมาเป็นรูปเช่นนี้ครับสวยงามนะครับตัวเฌอร่าปลั๊ก นะครับนอกจากนี้นะครับก็จะมีส่วนสำหรับเป็นอุปกรณ์เครื่องมือช่างนะครับก็จะมี เป็นสว่านไฟฟ้านะครับเป็นสว่านไฟฟ้าที่มีความเร็วรอบต่ำนะครับรอบอยู่ที่ประมาณสัก0ไม่เกิน 2,500 รอบนะครับเพื่อจะไม่ให้กินเนื้อไม้มากเกินไปนะครับส่วนตัวที่2นะครับก็จะเป็นตัว เครื่องเชื่อมนะครับก็ไว้สำหรับเชื่อมตรงเหล็กนะครับส่วนตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตัวไว้ตัดแผ่นพื้นนะครับส่วนตัวถัดมาก็จะเป็นตัวเครื่องตัดไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับ ส่วนทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลนี้ก็คือเครื่องมือสำหรับช่าง ก่อนที่เราจะเข้าสู่การสาธิตการติดตั้งนั้นนะครับอยากจะแนะนำนะครับอยากอธิบายถึงเรื่องการปรับพื้นซะก่อนนะครับอย่างเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะมีพื้นดินที่อ่อนนุ่มนะครับพื้นดินที่อ่อนนุ่มเนี่ยก็จะแนะนำนะครับให้การเทปรับพื้นโดยการเทพื้นปูนซีเมนต์ซะก่อนนะครับพื้นที่ไหนนะครับที่มีพื้นที่มากกว่า10 ตารางเมตรนะครับก็จะแนะนำให้การตอกเสาเข็มนะครับลงไปสัก 2-3 เมตรนะครับเพื่อจะไม่ให้พื้นดินนั้นทรุดนะครับ เมื่อตอกเสาเข็มเสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะเป็นการวางตรงเหล็กนะครับตรงเหล็กที่มีระยะ 40 เซนติเมตรนะครับแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงเหล็กเนี่ยอยากอธิบายถึงเรื่องเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับในการปรับพื้นซะก่อนนะครับว่าวิธีการปรับพื้นของท่านนั้นนะครับในเมื่อท่านเทพื้นเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ควรที่จะปรับพื้นนะครับให้มีความลาดเอียงนะครับประมาณสัก1เซนติเมตรนะครับประมาณสัก2เซนติเมตรเพื่ออะไรครับ เพื่อนะครับจะให้น้ำเนี่ยไม่ขังนะครับน้ำเกิดการระบายได้ดีนะครับก็ จะยืด ระยะเวลาในการใช้ตรงเหล็กนะครับในการใช้ไม้พื้นที่ท่านนำไปติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นคือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับที่เรานำมาฝากนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการวางตรงเหล็กนะครับตัวนี้นะครับให้มีระยะห่างนะครับ ให้มีระยะห่างกันเนี่ยนะครับ40 เซนติเมตรนะครับยิงตรงเหล็กนะครับติดตั้งตรงเหล็กเข้าไปกับเหล็กฉากตัว L นะครับก็จะเป็นนี่จะเป็นเหล็กฉากตัว L นะครับ นี่จะเป็นเหล็กฉากตัว L นะครับแล้วก็ติดตั้งเข้าไปกับเหล็กฉากตัว L เนี่ยแล้วก็ยิงพุกนะครับฝังลงไปบนพื้นนะครับนั่นคือวิธีการติดตั้งนะครับตรงเหล็กนะครับส่วนสำหรับโครงเหล็กที่หน้างานเราในวันนี้นะครับช่างก็ได้ติดตั้งไว้เป็นบางส่วนแล้วนะครับส่วนต่อไปนะครับผมจะให้ช่างเนี่ยเข้ามาติดตั้งโครงเหล็กไว้ให้จนเสร็จนะครับ สำหรับขั้นตอนนี้นะครับช่างก็ได้ติดตั้งนะครับตรงเหล็กเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งไม้พื้นเฌอร่าคัลเลอร์ทรูเรานะครับข้อที่1นะครับท่านจะติดตั้งเนี่ยท่านก็นำไม้พื้นเฌอร่าคัลเลอร์ทรูนะครับมาวางบนตรงเหล็กซะก่อนนะครับพอวางบนตรงเหล็กได้แล้วเนี่ยให้ท่านนำดอกสว่านนะครับ8มิลนะครับมานะครับเจาะลงไปในไม้พื้นตรงตำแหน่งที่จะติดตั้งนะครับเจาะลงไปให้ลึกประมาณสัก 6-7 มิลนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเมื่อเจาะเสร็จแล้วนะก็นำสกรูนะครับสกรูตัวเป็น เฌอร่านะครับ Fix W45 ขนาดมีปีกแบบนี้นะครับติดตั้งเข้าไปบริเวณที่ท่านคว้านหัวสกรูนะครับติดตั้งเข้าไปให้ครบทุกตรงนะครับครบทุกจุดที่ท่านติดตั้งที่ท่านเจาะนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นวิธีการทำไม้ปิดสันครับไม้ปิดสันเนี่ยท่านสามารถที่จะตกแต่งดีไซน์มาจากตัวไม้พื้นคัลเลอร์ทรูได้นะครับให้ตัดตามความสูงของไม้ท่านนะครับตัดตามความสูงเสร็จเนี่ยก็ติดตั้งด้วย ใช้เฌอร่าปลั๊กของเรานะครับใช้ฝาปิดเฌอร่าปลั๊กเนี่ยติดตั้ง นะครับเมื่อท่านยิงสกรูติดตั้งทุกตรงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการปิดหัวสกรูด้วยเฌอร่าปลั๊กนะครับ ตัวหัวสกรูเฌอร่าปลั๊กท่านติดตั้งไม้สีไหนนะครับก็ใช้เฌอร่าปลั๊กสีนั้นนะครับมีเทคนิคนิดนึงนะครับการติดตั้งเฌอร่าปลั๊กนะครับสังเกตให้ดีว่าจะมีลายนะครับจะมีลายอยู่บนเฌอร่าปลั๊กให้หันลายนั้นนะครับไปทิศทางเดียวกับไม้แล้วก็ใช้ค้อนตอกนะครับนั่นเป็นนั้นว่าเสร็จเสมอครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือตัวอย่างการติดตั้งไม้พื้นเฌอร่าคัลเลอร์ทรูนะครับสีในเนื้อครับเป็นส่วนการติดตั้งบริเวณนอกอาคารตัวบ้านนะครับส่วนที่ต่อเติมนะครับข้อควรระวังนะครับในการติดตั้งไม้เฌอร่าคัลเลอร์ทรูนั้นนะครับข้อที่1นะครับสิ่งที่ควรระวังเลยนั่นก็คือ เราควรจะ mark นะครับการเจาะนะครับที่ดอกสว่าน8มิลเพื่อให้เจาะลงไปในเนื้อของผิวไม้นะครับลึกลงไปประมาณสัก 6-7 มิลนะครับเพื่อให้ได้มาตรฐานนะครับตัวถัดมานะครับในกรณีที่ท่านนะครับเจาะพลาดหรือเจาะที่มีรูใหญ่เกินไปเกินกว่าที่ว่า ตัวปลั๊กเฌอร่าจะปิดได้นะครับก็ขอแนะนำนะครับให้ใช้กาวซิลิโคนนะครับหยอดลงไปแล้วใช้ตัวเฌอร่าปลั๊กนะครับปิดลงไปเพื่อการยึดเกาะนะครับ ส่วนต่อมานะครับส่วนที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือการรักษาผิวไม้นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ ในกรณีที่มีการทำสีนะครับที่อยู่ด้านข้างไม่ว่าจะเป็นการพ่นหรือการทาก็แล้วแต่นะครับท่านควรจะหานะครับเป็นผ้าใบนะครับมาคลุมพื้นที่ที่ปูไม้พื้นเนี่ยไว้ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ละอองสีต่างๆปลิวเข้ามาเกาะบนผิวไม้ได้นะครับถ้าปลิวมาก่อนเนี่ยก็อาจจะทำให้เช็ดล้างไม่ออกนะครับหลังจากที่ติดตั้งไม้พื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราควรจะทาท็อปการ์ดนะครับเพื่อเคลือบผิวด้านหน้าของไม้เพื่อจะยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานขึ้นนะครับตัวถัดมานะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือในกรณีที่มีการตัดแต่งไม้นะครับการตัดแต่งเพื่อจะนำไม้ไปติดตั้งเนี่ยควรจะทานะครับ ตัวเป็นตัวเขาเรียกว่าตัว super primer นะครับเพื่อป้องกันความชื้นที่จะเข้าไปในเนื้อไม้ได้นะครับ สำหรับการดูแลรักษานะครับไม้พื้นเฌอร่าคัลเลอร์ทรูนั้นนะครับง่ายมากครับ ท่านอย่าได้นำนะครับ ส่วนน้ำยาที่เป็นกรดนะครับมาล้างทำความสะอาดผิวหน้าเช่นนะครับน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับแล้วก็น้ำยาที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ต่างๆนะครับขอแนะนำเลยนะครับให้ท่านใช้น้ำเปล่านะครับล้างทำความสะอาดแล้วก็ใช้ผ้าแห้งๆขัดเช็ดทำความสะอาดเท่านั้นก็เพียงพอแล้วครับ ชมนะครับที่สนใจนะครับไม้พื้นคัลเลอร์ทรูนะครับทั้ง4สีพร้อมด้วยนะครับฝาปิดสกรูเฌอร่าปลั๊กทั้ง4สีนะครับสามารถหาซื้อได้ที่ Thaiwatsadu ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับและหากท่านนะครับที่ต้องการปรึกษาช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับเหมาะกำลังมองหาช่างดีๆในการติดตั้งอยู่ท่านก็สามารถโทรสอบถามได้ที่ VFix นะครับหรือโทรที่ 1308 ครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆเรื่องช่าง Thaiwatsadu Channel เทคนิคงานก่อสร้างสำหรับวันนี้ต้องบอกว่าลาไปก่อนสวัสดีครับ